สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเจ้า The Trapper นะครับ เพราะว่ามีการปรับ add-on หลาย ๆ อย่างนะฮะทำให้วิธีการเล่นของ Trapper เนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นสายที่เรียกว่านี่ครับผมคือ add-on ชิ้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าเกมไปปุ๊บ add-on ใน map ทั้งหมดจะมาอยู่ในมือเราหมดเลยนะครับ แล้วก็หินสีรุ้งเนี่ยก็คือ trap มันจะกางเองทุกๆ สามสิบ วิใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าผมมาปุ๊บอะเราไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บ trap ให้มันยุ่งยากครับ เราก็สามารถที่จะวางตรงจุดจุกตรงจุดหน้าต่างอะไรพวกนี้แบบไม่ให้เซอร์เขาเล่นง่ายๆ คือเอาเป็นว่าเริ่มเกมมานะฮะเราก็วางไว้เลยนะ ตัดจุดเล่นของเซอร์ได้แบบหลายจุดมากๆครับผม แล้วก็เซต
Okay.
perk ที่ผมเอาไปนะฮะคือผมจะไม่เอากระทืบไม้ไวหรือว่ากั้นหน้าต่างไปนะครับเพราะว่ากั้นหน้าต่างกระทืบไม้ไวเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ต้องใช้นะเพราะว่าเราจะไม่ให้เซอร์ล้มไม้นะเราจะวางตรงจุดจุ๊บไปเลยนะครับผมก็เลยนะฮะจะเอาเพลงกล่อมเด็กนะฮะหัวหมูนะฮะแล้วก็กั้นเครื่องกั้นเครื่องนี่จำเป็นมากๆนะฮะเพราะว่าเจ้า The Trapper เนี่ยตอนต้นเกมค่อนข้างอ่อนแอนะมันต้องไปเซตกับดักก่อนแล้วก็ทานาครับแต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าหัวหมูจริงๆเราเปลี่ยนเป็น Save the Best ก็ได้นะผมว่าน่าจะโหดอยู่นะ Save the Best เอา Save the Best ดีกว่านะฮะจริงๆทานาหัวหมูคู่นี้โหดนะแต่ว่า Save the Best ก็ผมว่าน่าจะเพิ่มความเก่งไปอีกแบบหนึ่งนะโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับโอเคครับผมด่านนี้ฮะที่พำนักของอาสลอป โอเคมาปุ๊บเราต้องวาง trap ให้มันดีๆหน่อยนะ นี่ครับ ถ้าเราวางแล้วเราไม่สามารถเก็บขึ้นมาได้นะฮะเอาง่ายๆคือวางปุ๊บเสียปั๊บเลยอะโอเคไปวางในบ้านดีกว่าแอบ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 นี่วางแอบแอบไว้ก่อน ใน trap ในมือเรามีทั้งหมดเจ็ดอันนะฮะ โอเคมีคนกำลังวิ่งมาแล้วครับเหมือนเขาจะวิ่งมาแบบอยากจุกเป้า เป็นไปได้นะฮะ ตรงนี้วางไปแล้วนะ ผมจะวางตรงไม้เลยดีกว่านะผมว่า เจอ ลีออน เปไปก่อนเลยหนึ่ง step <laughs> อุ้ย มันรีบจัดเลย อะไรจะรีบขนาดนั้นนะเพื่อน โอเค หลอกไฟ ไปไหนอะ หลอกไฟไปไหนอะเจ หลอกไฟไป นี่ไงโดนไปก่อนเลยหนุ่มหนุ่ม หนุ่มอยากจะเล่น หนุ่มอยากจะเล่น เมส แอล ที ฮะ ออกออกไปไหนอะ โอ้วิ่งฉีกว่ะมันวิ่งฉีกโซนว่ะถ้าเขาปั่นน่าจะปั่นอยู่เครื่องนั้นนะฮะเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่เขาสามารถปั่นได้เครื่องเดียวตอนนี้ครับผม ยังไง นี่ยังไงมีอีโก้มีอีโก้โดนไปก่อนครับผม เฮ้ยเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเนี่ย Come on Come on baby ให้คุกกี้ทำนายกันโอ้โห เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อยัดไม้ก่อนโอเค อันนี้คือยัดเพื่อเอาไม้ก่อนนะฮะไม่ให้เขาเล่นครับผม โอเค เราได้ไม้มาแล้วทีนี้เราก็ไปเอาคนที่เราก็รู้ว่าใครดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไปแนนซี่เยอะไปไม่ได้ไม่ได้ เอ้าแหลกเหรอ อะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร ตีฟรีเลยแล้วกันนะฮะ ตีฟรีเลยแล้วกันนะฮะ แถบผมยังไม่ได้วางเลยอะเนี่ย แหลกเหรอ ทำไมแหลกอ่ะ รู้สึกว่าจะมีคนวิ่งมาแถวนี้ป่ะเมื่อกี้ โอเคเอ้าโอ้โหวิ่งช้า ได้แถบวิ่งช้า โอเค วางเลยตรงจุดมงจุดหมายฝั่งนี้เราจะไม่ให้เขาเล่นเลยนะแต่ฝั่งนู้นเนี่ยให้เล่นได้ โอเค ฝั่งนู้นให้เล่นได้ฮะ ฝั่งนี้เราจะไม่ให้เล่นผมบอกเลยไม่ให้เล่น วางเล็งดีๆครับ โอเคในมือเหลืออีกสี่อันกลมๆ ฝั่งนี้เป็นของเราครับผมฝั่งนี้นี่เป็นของเรา มาดิมาดิมาดิ save the best save the best เก็บ save the best for last ยังไง อยากจู๊กเหรออันนี้คืออยากจู๊กเหรอ ตายยากไปเข้าไม้ไปสวย อันแน่เดินไปก่อนเดินไปก่อน โอเค เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นอีกคนหนึ่งด้วยนะ วางเลย วางแถบแบบไม่มีอีโก้ไปก่อน โอเคเจอครับ ผมมาเอาเดวิดคิงก่อนนะ ไม่ใช่เดวิดคิงเดี๋ยวมันชื่ออะไรวะนะ โอเค ต่อหน้าต่อตาไปต่อหน้าต่อตาไป มันต้องวิ่งฉีกนะไม่งั้นมันเล่นไม่ได้จริงๆ โอเค dis trap ไปไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยว trap เรามันจะกางขึ้นมาเองนะฮะ ตรงนี้ใช้ไม้ไปแล้วครับผม ตรงนี้ใช้ไม้มาแล้วนะตายยากหรือเปล่า สวย หลอกไฟไป หลอกไฟแบบคมๆไป ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้ให้เล่นไม่มีไม้ให้เล่นโอเค save the best เราสามครับผมค่อยๆเก็บไปเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆฮะ โอเคแถวนู้นยังไม่มี ยังไม่มีใคร dis trap ผมนะ มีคนปั่นมีคนปั่นเรามีกระทืบแรงอยู่นะ โอเคเจอแล้วครับผม มาปั่นแถวๆนี้เหรอเฮ้ย บ่ได้เด้บ่ได้เด้ บ่ได้เด้ เข้าแล้วออกไม่ได้นอกไว้ก่อนเข้าแล้วออกไม่ได้ แต่ว่าทำไมเจอเหยื่ออีกแล้ววะ เจอมันบ่อยมากเลยเอ้าเอ้าเจอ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  ไปเอาคนที่ เฮ้ยมันมันทำไมมันหลุดแถบง่ายจังอะ ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าวมาหนึ่ง step ไม่ต้องกระทืบครับผม ไม่ต้องกระทืบครับเดี๋ยวแท็บมันกลางเองนะ เอา โดนไปดิจานโดนไปดิจานแถวนี้มันของพี่ครับ แถวนี้มันเขตของพี่ ห้ามเล่นห้ามเล่นไม่ให้เล่น เอาละตอนนั้นเจ็บตอนนี้ทีมนั้นเจ็บสี่นะเจ็บสี่อีสปอร์ตเลย เล่นยากมากครับผม โอเค มากางแถบของตัวเองหน่อยปะ โอเค มาแอบกางแถบของตัวเองก่อนตรงนั้นกางเองแล้วฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปกางนะ เขาน่าจะ heal regroup มันแถวนี้แหละผมคิดว่า ทืบเครื่องหน่อย โอเคไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เอาแนนซี่สวัสดี แนนซี่นี่เพิ่งเจอตัวเลยปะเนี่ย ไปไหนเดเอามีคน dis trap ผมอีกแล้วเขาน่าจะรู้แล้วนะว่าตอนเนี้ยว่า trap ตรงที่ผมกลางอ่ะเป็น trap กลางเองนะโอเค ยังไง ยังไงแนนซี่สามสิบวิ trap นี้จะกลางเองอีกนะฮะ มาเด มาเดแนนซี่ เปไม้แบบไม่มีอีโก้ป่ะ อุ้ยจริงๆผมไม่อยากจะอันนี้เลยอ่ะผมไม่อยากจะ เฮ้ยมันไล่ dis trap ผมวะไอหมอนี่มันชักจะเอาใหญ่ เดี๋ยวนะ โอเคแนนซี่อยู่แถวนี้ครับ แต่ใช้ไม้ไปแล้วนะ ใช้ไม้ไปแล้วนะ มาดีแนนซี่ แนนซี่ปาดังกี้ปาดังก้าแนนซูซ่าปาดังก้าปาดังกี้ โอเค สวยครับ ผมว่าตอนนี้เซอร์ก็เล่นยากอยู่นะ เนี่ย คือตรงนี้ก็ใช้ไม้ไปแล้วด้วย เอาเด้เอาเด้ดิสแท็บเก่งดิสแท็บเก่งดิสไปดิสได้ดิสไปดิสได้ดิสไป เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะมาดิสแถวๆนี้อีกนะ น่าจะเนียนอยู่แถวนี้นะผมว่า เฮ้ยเจอเจอเจอเอาดิสแท็บรัวๆเอาแต่แท็บกลางแล้วนะแท็บกลางแล้วนะ เอาโดน โดน โดนมาโดนมาโดน แถบนี้ก็จะกลางเองอีกรอบนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันไม่มีไม้แล้วนะสิที่สำคัญน่ะ ไม่เป็นไรครับ แถบเราโอเคอยู่นะผมว่าไม่แย่เลย คนที่เฟสสองครับผมตรงกลางนี้ไปเลยรถเหลือง เขาคิดไม่ถึงหรอกเราต้องวางในจุดที่เขาคาดไม่ถึงอะ โอเค เฮ้ยมีคนมาครับนั่นไงลีออนสเมสแคนเนดี มานี่ดิไอลีออน ไม่ไงตีตั้งแต่บ้านยายพร ลีออนต่อเลยเรามีเช็ดเลือดไวเรามีเช็ดเลือดไวยังไงไรหนุ่มยังไง จะไปใสจะไปใส จะไปใส อุ้ยเช็ดเลือดไวมากครับตอนนี้ บอกเลย เล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นฝั่งนู้นไม่ต้องเล่น โอเค แขวนฝั่งนี้เลยแล้วกันเอาตายไปหนึ่งแล้วทีเนี้ย ตายไปหนึ่งแล้วนะ ผมว่าเขาน่าจะต้องข้ามโซอ่ะเจอนั่นไงนั่นนั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ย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 กี่เปอร์เซ็นต์น่ะเครื่องเนี้ย เครื่องนี้กี่เปอร์เซ็นต์น่ะขอกระทืบหน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้เราวางแถบหมดมือไปแล้วนะห้าอัน ไม่ใช่ห้าอันเอบ้าแปดอันห้าอันน่ะน้อยเกินเหยียบกลางพอดีไม่กลางวะ โอเค นี่ไง คลืบเลยแล้วกันเฮ้ย เอ้ยมันโอ้โหมันวิ่งไวอ่ะ มันวิ่งไวอ่ะ ได้จะวนใช่ปะ แถบกลางเองนะสามสิบวิอ่ะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ
Run.
เฮ้ยหายเจ็บเฉย หายเจ็บเฉย แล้วไง แล้วไงใครแคร์ ใครแคร์เอ้าโอ้โหพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะเขาเรียกว่าคำนวณเอาไว้แล้วในน้องๆตีไวปะล่ะตีไวปะล่ะตีไวโดนใจเธอหรือเปล่าตายไปซะ ตอนนี้เหลือสองคนแล้วปะ เอ้ย เกมไวจัด ผมว่า Trapper สายนี้มันแข็งแกร่งนะเอาจริงๆ ค่อนข้างแข็งแกร่งเลย เจอละอยู่ตรงกลาง map คนนึง เห็นแวบๆนะ อาจจะไม่เห็นได้ชัดเจนแต่ก็สัมผัสได้ด้วยใจแยดแค่เดินไปอีกดอกหนึ่ง ก็คือเซตเนี่ยคือไอ้ add-on สีม่วงของเราอ่ะเวลาเราวางไปแล้วเราไม่สามารถเก็บกับดักขึ้นมาได้นะอันนี้คือ ข้อความอ่อนแอของมันแต่ว่าถ้าเกิดเราเอามา combo กับ add-on แดงอ่ะ เซอร์ก็เล่นยากอยู่ดีป่ะ ไม่เห็นเอ้ย เฮ้ยเหมือนผมเห็นรอยเท้าป่ะเมื่อกี้ มันเนียนเหรอ เฮ้ยอะ เอาไม่ใช่รอยเท้านี่หว่า ไม่เห็นคนปั่นเลยอะ ตรงนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวจะเป็นเครื่องนั้นเฮ้ยเจอเจอกำลังฮิวกันอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โห ในโปรแกรมอ่ะอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ว่าผมเห็นละไม่ฮิว regroup กันแบบชิวๆยังไง โดดข้ามหน้าต่างไม่ได้ต้องบอกไว้ก่อน ได้ได้เลยได้เลยบังอาจมากๆเลยนะจ๊ะ บังอาจมากๆเลยนะจ๊ะ โอเคตรงนี้มีไม้ตรงนี้ไม่มีไม้ยังไง มีแถบนะ มีแถบนะ ยังไงหนุ่ม เล่นได้หรือเปล่า ก็กระโดดไปซิเฮ้ย เอ้า ทำไมไม่โดนน่ะ ไม่ไม่โดนแถบผมอ่ะ เอ้า
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เชี่ยแถบมันมีจุดตัวตนจริงๆหรือเปล่าเกม โอ้จาน เดี๋ยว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 ชิวเกินนะเนี่ยชิวเกิน ชิวไปหรือเปล่าเราอะ ฮะ โดดเข้าดิถ้ามันจำเป็นอะ ไม่มีที่ให้เล่นนะ ไม่มีที่ให้เล่นนะผมบอกเลย นี่เขาจะพยายามจุกตรงนี้หรอ โอเคตามไปก่อนครับ เราเป็นฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงเราก็ต้องทนนะ ต้องทนเล่นไปก่อนเฮ้ยเจอแล้วข้างหน้า โอเค อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนรอยเท้าออกขวาไป เห็นรอยเท้าแดงๆอยู่นะ สวัสดีแนนซี่ Where you going ไม่มีไม้แล้วเพื่อนใช้หมดแล้วเพื่อนใช้ไม้เปลืองมากๆเลยนะเพื่อนใช้ไม้เปลืองมากๆเลยนะ เมื่อกี้เห็นรอยเท้ามาแถวๆเนี้ย หาก่อนนะฮะ เฮ้ยได้วิ่งไว เห็นรอยเท้ามาแถวๆเนี้ย หรือโอ้โหพอดีเป๊ะเป็นไงโอ้โหจะมาแอบเนียนในตู้ ยากหน่อยนะน้องนะ คือพี่เห็นตำแหน่งล่าสุดว่าล่าสุดมันมาแถวๆนี้ไง อยู่ดีมันจะมาหายตัวแบบไร้ร่องรอยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะคุณผู้ชม โดนไปเหยื่อเนี่ยน่าจะโดนแขวนครั้งแรกนะครับ แล้วก็แนนซี่ แนนซี่กำลังพยายามที่จะทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรารอคนนี้ก่อนนะคนนี้ให้เขาเข้าเฟสสองก่อนแล้วเราค่อยอุ้มแนนซี่ปาดังกี้ปาดังก้าของเราเรียบร้อยไปแนนซี่ เพื่อนไปละเธอก็ตามเพื่อนของเธอไปนะนี่ First class เขาเรียกว่าลูกค้าระดับ วี ไอ พี คนคนแบบชนชั้นสูงขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย นี่ไงตี ไงตีไวหรือเปล่าเมื่อก่อนนะจำได้ปะ Trapper อะเวลาที่เราแขวนเสร็จแล้วเราวางกับดักที่ที่ตรงพื้นได้ น้องๆดูครับ คือถ้าเกิดเราวางแบบตรงไม้ไว้อันนึงอ่ะคือเท่ากับเซอร์เขาแบบเสียไม้ไปเลยแผ่นหนึ่งนะเท่ากับว่าเซอร์เสียไม้ไปแปดแผ่นอ่ะ โอ้โหคือแบบ Trapper มันเป็นตัวที่โกงจริงเสียไม้ไปแปดแผ่นในเวลาสั้นเซอร์แทบจะกรีดร้องได้สองขีดเลยฮะโอ้โหแต้มเกือบตันอ่ะ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ โคตรโหดครับสายนี้ลองไปเล่นกันได้นะแต่ด้วยความที่มันเป็น add-on แดงกับ add-on ม่วงอ่ะมันเก่งก็จริงแต่ว่าผมขอเตือนนะเพราะว่ามันพยายามวาง trap ให้มันตรงจุดนะฮะไม่งั้นแบบเราจะไม่สามารถเก็บ trap ขึ้นมาได้แล้วมันก็จะแบบเหมือนเสีย trap อันนั้นไปฟรีๆเลยอ่ะโอ้โหดูมันเอามาเอาเข็มสองเข็มมาเกินไปเกินไปแต่ว่ายังไงก็มันก็ไม่คณามือ Trapper อันดับหนึ่งของจักรวาลได้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ